คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าตั้งแต่แม่แอฟทักษอรค่ะกลับมาเป็นโสดก็ฮอตเอามากๆเลยนะคะรวมถึงเนี่ยกระแสก็มาแรงมากหลายคนจับตามองค่ะไม่ว่าจะเป็นตีนนกุลหรือว่าพี่ถาหลายคนแบบว่าอยากจะรู้ว่าแม่จะเลือกใครนะคะแล้วแอฟเธอเคยบอกว่าเธอเนี่ยเอาจริงๆไม่มีสเปคเลยถ้ารู้สึกว่าเจอแล้วใช่ก็คือใช่แค่นั้นอะแล้วก็แพ้ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษโรแมนติกก็ได้คือไม่โรแมนติกก็ได้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยต้องเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์ให้เกียรติส่วนเรื่องอายุไม่ได้กำหนดนะคะการคุยกับใครสักคนเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายต้องได้อะไรสักอย่างไม่ได้ความสุขก็ได้ความสบายใจถ้าถามว่ามีคนคุยหรือยังแอฟเคยบอกว่ามีคนคุยแล้วค่ะจริงๆตลอดเวลาคือเธอไม่เคยปิดกั้นอยู่แล้วจนหลายคนพากันอยากรู้ว่าคนที่เธอบอกเนี่ยเอ๊ะคนที่แม่คุยอยู่เนี่ยจะเป็นใครกันแน่นะคะแล้วเรื่องนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆนะคะที่เซอร์ไพรส์แฟนๆไม่น้อยค่ะเพราะว่าสาวแอฟเนี่ยมีการลงภาพเป็นภาพของการที่พาน้องปีใหม่ลูกสาวเนี่ยไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่านะคะรวมไปถึงมีโมเมนต์ครอบครัวที่เรียกได้ว่าอบอุ่นเพราะว่ามีการถ่ายภาพร่วมกันค่ะแต่งานนี้นะคะที่คนฮือฮาเนี่ยเป็นภาพที่มีคุณพ่ออย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะโผล่มาร่วมเฟรมด้วยเป็นครั้งแรกนะคะนับตั้งแต่หย่าร้างหรือว่าแยกทางกันไปค่ะแน่นอนค่ะว่างานนี้ค่ะก็มีคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะคะบ้างบอกว่าเอาจริงๆนะเวลาจะทำให้คนเกลียดกันแล้วเวลานี่แหละก็จะทำให้คนคิดถึงกันดีใจนะคะที่เห็นน้องปีใหม่เนี่ยมีการถ่ายรูปแล้วก็อยู่ในเฟรมที่มีพ่อและแม่อยู่ด้วยกันเหมือนมันได้ปลดล็อกเลยค่ะต่างคนต่างให้เกียรติกันและกันน้ำตาจะไหลดีใจกับน้องปีใหม่และครอบครัวด้วยจริงๆดีใจมากๆที่เห็นคุณแอฟแล้วก็คุณสงกรานต์เนี่ยกลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้งหนึ่งในฐานะพ่อแล้วก็แม่ของลูกนั่นเองค่ะหลายๆคนเห็นแล้วก็รู้สึกใจชื้นแล้วก็แฮปปี้ขึ้นมามากๆเลยนะคะ